ทำประกันอยู่แล้วเนี่ยบอกว่ามีรถสไลด์แต่ทำไมเวลาเกิดอุบัติเหตุเราไม่เห็นใช้ได้เลย คลิปนี้มีคำตอบครับ เรื่องนี้นะครับเราต้องแยกครับ เราต้องแยกนะระหว่างรถสไลด์กับประกันที่เราทำยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเนี่ยทำประกันชั้นหนึ่ง เงื่อนไขและความคุ้มครองนะครับก็จะกว้างครับ เพราะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องมีคู่กรณีก็สามารถเคลมได้ แบบนี้ครับสามารถใช้รถสไลด์ได้ แต่นะครับถ้าเราทำเป็นชั้น2บวกหรือว่า3บวกเนี่ยเงื่อนไขครับของ2บวกและ3บวกเนี่ยก็คือจะซ่อมรถเรานะครับในกรณีที่รถชนกับรถ ถ้าสมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุและเราไม่ได้ชนกับรถด้วยกันนะครับ แล้วรถเราเนี่ยเสียหายไปต่อไม่ได้เนี่ย อันนี้นะครับไม่สามารถใช้บริการรถสไลด์ได้นะ ย้ำนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลย เราเนี่ยจะได้รู้ครับสิทธิ์ของเราเนี่ยว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัย ถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม